I am a Muslim, the things I say, in everything I do every day. We are Muslims, the things we say, in everything we do every day. Ooh, Bismillah. Ooh, Alhamdulillah. Ooh, Bismillah. Ooh, Alhamdulillah. Alhamdulillah.
لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ มาพบกับครูตวนกับวิชาคณิตศาสตร์ในคาบที่ 2 ของสัปดาห์ที่ 9 นะคะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เนี่ยครูจะสุ่มเอาใบงานของนักเรียน มาให้เพื่อนๆได้ดูว่าเพื่อนของเราเนี่ยมีแนวคิดเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบงานของเมื่อวานนะคะลูกของคาบที่ 1 เมื่อวาน ก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรเอ่ย จะเป็นเกี่ยวกับปลาทองกระโดดลงน้ำนั่นเองใช่ไหมคะกิจกรรมปลาทองกระโดดลงน้ำนั่นเอง ทีนี้เรารู้หรือยังเอ่ยว่ามีปลาทองกระโดดลงน้ำทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยครูก็จะส่งใบงานของนักเรียนเอามาให้เพื่อนๆได้ดูว่าเพื่อนของเราแต่ละคนเนี่ยที่ครูสุ่มมามีแนวคิดอย่างไรกันบ้างนะคะ แล้วมาดูว่าที่เพื่อนทำแบบนี้เหมือนกับของเราไหมนะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวคิดที่ 1 มาดูกันเลยว่าเป็นของใครเอ่ยใบงานที่ 1 ก็คือจะเป็นของฮานิฟจากป.1 ทับครูเห็นไม่ชัดว่าทับอะไรเอ่ย ทับ 3 นะคะฮานิฟจากห้องป.1/3 นะคะลุง มาดูว่าของฮานิฟทำอย่างไรเอ่ย ของฮานิฟบอกว่ามีปลาทองกระโดดในน้ำฝั่งนี้ 3 ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็ฝั่งนี้ 2 ตัวใช่ไหมคะ ทีนี้ฮานิฟก็บอกว่าทำให้มีปลาทองกระโดดลงน้ำเนี่ยทั้งหมด 5 ตัวนั่นเอง ไหนเราลองมานับพร้อมๆกันสิ 1 2 3 4 5 ใช่ไหมคะฮานิฟก็เลยวาดรูปลงในตู้ปลาข้างล่างเนี่ย5ตัว เพราะว่ามีปลาทองกระโดดมา3กับ2ก็เป็น5ตัวนั่นเอง ใช่ไหมคะ ไหนมีใครทำเหมือนฮานิฟบ้างเอ่ย อามีครูดูเมื่อกี้มีหลายคนเลยก็ทำเหมือนฮานิฟใช่ไหมคะลูก ทีนี้ <coughs> ตรงนี้ฮานิฟก็เลยบอกว่า เราก็เขียนเลข3เพราะว่าปลาทองฝั่งซ้ายตรงนี้เนี่ยมี3ตัว ส่วนตรงนี้เราก็เขียนเลข2เพราะปลาทองฝั่งนี้เนี่ยมีอยู่2ตัวใช่ไหมคะ ทีนี้ฮานิฟก็เลยบอกว่าเราเอามารวมกัน เอ๊ะมารวมกันยังไง ไหนลองสังเกตดีๆซิว่ามีสัญลักษณ์อะไรเอ่ยที่ทำให้รู้ว่าเอา3กับ2ตรงนี้เนี่ยมารวมกัน สัญลักษณ์ตรงไหนคะ ตรงลูกศรตรงนี้นี่เองใช่ไหมคะลูก ลูกศรตรงนี้ลูกศรเข้าหากันแบบนี้ เอา3กับ2มารวมกันปุ๊บ ลูกศรตรงนี้ก็ชี้ลงมาว่าก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ จะกลายเป็น5นั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้ฮานิฟก็สรุปให้ว่า เขียนประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือ3แล้วก็2ตรงนี้ โดยที่ฮานิฟบอกว่ามีสัญลักษณ์อะไรแทนการรวม สัญลักษณ์อะไรแทนการรวมคะ ก็คือสัญลักษณ์การบวกตรงนี้เองใช่ไหมคะ เห็นไหมคะลูก นี่ สัญลักษณ์การบวกตรงนี้จะเป็นการแทนการรวมใช่ไหมคะลูก แสดงว่า3บวก2ก็จะเท่ากับ5นั่นเอง ใช่ไหมคะ มีใครทำเหมือนฮันนิฟบ้างคะ มีหลายคนเลยมาชาอัลลอฮ์เก่งจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปแนวคิดต่อไปเรามาดูของ แนวคิดของนัสรุลลอฮ์จากป.1/2 นะคะ เรามาดูแนวคิดของนัสรุลลอฮ์ทำยังไงเอ่ย นัสรุลลอฮ์บอกว่าของผมเห็นว่ามีปลาตรงนี้3ตัวครับ ผมก็เลยแทนบล็อกฝั่งนี้3อันครับ แล้วทีนี้เนี่ยนัสรุลลอฮ์บอกว่าผมเห็นปลาฝั่งนี้2ตัวครับ ผมก็เลยแทนบล็อกฝั่งนี้2อันครับ เห็นไหมคะลูก นัสรุลลอฮ์แทนปลาด้วยอะไรคะ แทนบล็อกใช่ไหมคะ นัสรุลลอฮ์ทำบล็อกแทนปลาใช่ไหมคะลูก ทำให้ นัสรุลลอฮ์บอกว่าทำให้ จะมีปลาทั้งหมดตรงนี้5ตัว นัสรุลลอฮ์ก็เลยทำบล็อกตรงนี้3กับ2ก็จะเป็น5อันนั่นเอง เข้าใจไหมคะ ตรงนี้แล้วก็จากนั้นนัสรุลลอฮ์ก็ มาเขียนตัวเลขตรงนี้ เลขเป็นเลข3เพราะมีปลายตรงฝั่งซ้ายอยู่3ตัวแล้วก็เขียนตัวเลขฝั่งขวาตรงนี้นะว่ามีปลาอยู่2ตัวเพราะ ปลาที่อยู่ฝั่งขวาตรงนี้มีอยู่2ตัวนั่นเองแล้วก็นัสรุลลอฮ์ก็แทนอะไรเอ่ย นัสรุลลอฮ์ก็เอามารวมกันโดยที่จะมี ลูกศรการรวมหันหน้าเข้าหากันแบบนี้ใช่ไหมคะเป็นลูกศรการรวมนั่นเองเอา3กับ2มารวมกันปุ๊บก็จะกลายเป็น เท่าไหร่คะก็จะกลายเป็น5นั่นเอง ใช่ไหมคะแล้วทีนี้นัสรุลลอฮ์ก็สรุปได้ว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์เป็น3แล้วก็บวก2ก็จะกลายเป็น5นั่นเองใช่ไหมคะ คล้ายๆกับใครคะเมื่อกี้คล้ายๆกับฮานิฟเลยแต่ต่างกันตรงไหนคะลูก ระหว่างนัสรุลลอฮ์กับฮานิฟต่างกันตรงไหนคะ ต่างกันตรงที่ บล็อกนั่นเองของฮานิฟตรงนี้จะวาดเป็นรูปปลาเลย5ตัวใช่ไหมคะแต่ของนัสรุลลอฮ์จะแทนด้วยบล็อกนั่นเองใช่ไหมคะแต่การเขียนประโยคสัญลักษณ์เหมือนกันไหมคะเหมือนกันก็คือ3บวก2เท่ากับ5นั่นเอง ในใครคิดเหมือนนัสรุลลอฮ์มีไหมคะ ใครทำเหมือนนัสรุลลอฮ์บ้างเอ่ย มีหลายคนด้วยนะคะทีนี้ต่อไปเรามาดูของ แนวคิดสุดท้ายของนูรุลซาฮิม แนวคิดของนูรุลซาฮิมมาดูเป็นยังไงเอ่ย นูรุลซาฮิมบอกว่าของผม เอ๊ะ นูรุลซาฮิม ของผม <coughs> เนี่ยผมเห็นว่ามีปลา ฝั่งซ้ายกระโดดลงมา3ตัวแล้วก็มีปลาฝั่งขวากระโดดลงมา2ตัว ผมก็เลยคิดว่าจะมีปลากระโดดมาทั้งหมดเนี่ย5ตัว ผมก็เลยแทนบล็อกตรงนี้ไปเลยว่ามีแทนบล็อกไปเลยว่ามีปลาทั้งหมด5ตัวก็เลยแทนบล็อกไปเลยว่า5อัน เห็นไหมคะไหนลองนับพร้อมกันสิ1 2 3 4 5ใช่ไหมคะ ของ นูรุลซาฮิมก็ แทน บล็อกไปเลย5อันเพราะมีปลากระโดดลงมา5ตัวแล้วก็นูรุลซาฮิมก็เขียนตรงนี้ฝั่งนี้เขียนฝั่งขวานี่ก็เขียนฝั่งซ้ายนูรุลซาฮิมก็เขียนเลข3เพราะมีปลาอยู่ฝั่งซ้ายกระโดดมา3ตัวแล้วก็นูรุลซาฮิม เขียนตรงนี้ว่ามีปลา2ตัวเพราะ มีปลากระโดดมาฝั่งขวา2ตัวใช่ไหมคะทีนี้นูรุซาฮิมก็เอามา รวมกันโดยจะมีลูกศรแทนการรวมก็คือหันหน้าเข้าหากันแบบนี้ใช่ไหมคะลูก จะมีลูกศรแทนการรวมหันหน้าเข้าหากันแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้3กับ2เอามารวมกันแล้วก็จะกลายเป็น5นั่นเองนูรุซาฮิมก็สรุปได้ว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า เขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าก็คือ3บวก2เท่ากับ5นั่นเองใช่ไหมคะ ไหนใครทำเหมือนนูรุนซาฮิมบ้าง หลายคนเลยใช่ไหมคะของนูรุนซาฮิมก็เหมือนกับของ ใครคะเมื่อกี้ของฮานีฟแล้วก็ของ ใครคะเมื่อกี้ลูกของฮานีฟกับของใครแล้ว กับของนัสรุลลอฮ์นั่นเองใช่ไหมคะแต่แตกต่างกันตรงไหนเอ่ย ต่างกันตรงที่บล็อกเหมือนกันเพราะว่าของนูรุนซาฮิมเนี่ยเอาบล็อกมาทำ5แบบนี้เลย ใช่ไหมคะ มาชาอัลลอฮ์เก่งกันทุกคนเลยนะคะทีนี้สุดท้ายเดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูสรุปของเรานะคะสรุปทั้งของฮานีฟนัสรุลลอฮ์แล้วก็นูรุนซาฮิมนะคะสรุปก็คือ สรุปก็คือจะมีปลาทั้งหมดกี่ตัวนะคะเมื่อกี้ จะมีปลาฝั่งซ้ายเท่าไหร่คะ3ตัวใช่ไหมคะเราก็แทนบล็อก3อันตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีปลาฝั่งขวา2ตัวเราก็แทนบล็อกตรงนี้2อันใช่ไหมคะลูก ทีนี้ จากนั้นเราก็เอามารวมกันโดยจะมีลูกศรเป็นยังไงคะ ลูกศรหันหน้าเข้าหากันใช่ไหมคะเอา3กับ2เนี่ยมารวมกันใช่ไหมคะแล้วก็จะกลายเป็น3กับ2มารวมกันแล้วก็จะเป็น5นั่นเองใช่ไหมคะโดยที่เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า3บวก2คำตอบก็คือ5 3บวก2เท่ากับ5นั่นเอง นะคะ เข้าใจไหมเอ่ย หลายคนยกมือว่าเข้าใจกันแล้วนะคะมาชาอัลลอฮ์จริงๆเลย เก่งมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ครูก็จบเพียงเท่านี้นะคะลูก ก็ไม่มีการบ้านนะคะ วันนี้นะคะให้พักผ่อนนะคะ สู้ๆนะคะ เดี๋ยวคาบต่อไป เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะอินชาอัลลอฮ์นะคะสำหรับวันนี้ก็สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์